สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเนนะครับในวันนี้ก็ตัวปืน CBR4 เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครติดขัดปัญหายังไม่ได้ทำปลดล็อกปืนยังไงเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วนะครับไปดูได้นะครับผมก็ในคลิปนี้นะฮะเรามาพูดกันถึงของแต่งตัวปืนกันดีกว่าว่าจะเสริมให้ตัวปืนเนี่ยโหดขึ้นยังไงได้บ้างนะครับผมซึ่งจะมีของแต่งอะไรไงบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับของแต่งชิ้นแรกเลยนะครับที่สำคัญมากๆคือกล้องเล็งนะท่านผู้ชมต้องถามตัวเองว่าใช้ Iron Sight เดิมๆได้ไหมนะครับผมเนี่ย Iron Sight เดิมๆแบบนี้มันอาจจะเล็งยากสักนิดนึงนะครับผมเวลาซูมยิงนะเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมรู้สึกมันเล็งยากอะไรอย่างนี้เนี่ยแล้วท่านผู้ชมเป็นสายที่แบบยิงระยะกลางด้วยอะไรแบบนี้นะฮะติดตั้งกล้องเล็งเลยนะครับผมมันจะช่วยท่านผู้ชมได้เลยนะครับและของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น โอ ดับเบิลยู ซี Marksman ไปเลยนะครับเพื่อเพิ่มระยะ damage ให้ยืดออกไปอีกนะครับผมโดยจะเพิ่มถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะและที่สำคัญนะฮะลดแรงดึงแนวตั้งไป สิบห้า ลดแรงดึงแนวนอนไป สิบห้า ด้วยนะฮะแล้วเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงด้วยนะเรียกว่าดีงามมากๆเพราะตัวปืน CBR4 เนี่ยถ้าว่ามีปัญหาไหมมันจะอาจจะมีปัญหาสำหรับแรงดีดแนวตั้งนิดนึงนะครับผมถ้าสมมติใครมีปัญหานะแรงดีดแนวตั้งคือจะส่งผลนิดนึงนะครับผมแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมเป็นสายบุกอยู่แล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะครับผมสำหรับในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งเนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบแต่ละคนนะครับผมแต่ว่าโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมแนะนำ Marksman ดีกว่านะครับเพราะเพิ่มระยะ damage ให้เป็นเยอะๆที่สุดดีกว่าเนาะโดยข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วที่ลดลง สองเปอร์เซ็นต์ ความเร็วที่ขณะเล็งลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ และเวลาเล็งยิงบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเคลื่อนที่ส่งผลไหมมันจะส่งผลนิดนึงนะครับเพียงแค่ว่าเรามีระยะ damage ที่มากขึ้นแล้วนะครับผมเราใช้ระยะ damage ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถยิงได้ไกลขึ้นนะครับผมด้วย damage คงเดิมนะฮะทดแทนกับความเร็วเคลื่อนที่ที่ลดลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่าคุ้มค่ามากเลยนะฮะส่วนความเร็วที่ขณะเล็งจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากอยู่แล้วเนาะแต่ว่าที่ส่งผลกับเราจริงๆคือเวลาเล็งยิงที่บวกขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าตัวปืนตระกูล เอส เอ็ม จี ทุกกระบอกเลยนะฮะมันจะซูมยิงเร็วกว่าตัวปืนตระกูลอื่นๆอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นการที่บวกเวลาเล็งยิงมา สิบสอง ถามว่าส่งผลไหม อ่าจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากเลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทดสอบตัวปืนให้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชมก็จะได้เห็นเลยนะว่ามันไม่ค่อยส่งผลจริงๆนะครับผมโอเคเนาะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับถ้าจากลำกล้องปืนนะครับผมผมไม่แน่ว่าเป็นส่วนของเลเซอร์นะครับแต่ที่มีปัญหากับเราจริงๆนะครับจะเป็นในเรื่องของเวลาเล็งยิงที่บวกเข้ามา สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าถ้าสมมติเราเป็น เอส เอ็ม จี ใช่ไหมเล็งช้าถามว่าได้ไหมได้นะผมถ้าสมมติเราเน้นในการแบบยิงระยะกลางอะไรแบบนี้แต่ CBR4 ผมมองว่าอ่าเอาไปใช้ยิงระยะใกล้มันกว่าเยอะนะครับผมเอาไปบุกบู๊ระยะใกล้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาช่วยลดหาของแต่งที่จะลดในเรื่องของเวลาเล็งยิงกันนะครับผมและของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับเลเซอร์นะฮะ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical เลยนะสำคัญมากเพราะว่าหนึ่งลดเวลาเล็งยิงนะฮะสองเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีกด้วยทำให้การยิงของเราเนี่ยกระสุนมันเกาะกลุ่มมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมโดยข้อดีเรื่องของเวลาเล็งยิงก็จะไปช่วยทดแทนข้อเสียของตะกี้ได้นะฮะแต่ข้อเสียที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเลเซอร์ช่วยเล็งแต่ผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเลเซอร์ช่วยเล็งนะครับมันจะเปิดเฉพาะตอนที่เราซูมและจังหวะเราซูมก็คือจังหวะที่เราสังหารศัตรูนั่นเองนะแต่แต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครเป็นสายบุกจริงๆนะครับผมและเล่นแบบยิงแบบไม่เล็งเนี่ยติดตั้ง เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู ไปด้วยเลยนะครับติดตั้งไปเลยนะฮะมันแน่นอนนะครับผมผมลองไปใช้แล้วยิงแบบไม่เล็งยิงมันมากนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ย จะว่าไงดีฮะในระยะใกล้มันใช้ได้นะครับแต่บางด่านเนี่ยระยะกลางมันก็จะเริ่มแบบใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำเป็น Tactical เพื่อค่ากลางๆไว้ก่อนนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากเลเซอร์นะครับคราวนี้เนี่ยผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของพันท้ายนะครับผมพันท้ายนะครับผมแนะนำเป็น วาย เค เอ็ม Combat Stock เพื่อลดเวลาเล็งยิงไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อลดลงไปอีกนะครับผมทำให้เราเนี่ยได้กำไรมานะผมอย่าติดลบเลยนะครับผมในเรื่องของเวลาเล็งยิงเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถบูได้มันมากขึ้นนะครับผมโดยข้อเสียนะฮะคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงลดลงไปตัวตุกเพิ่มขึ้นแรงดีดแนวตั้งแนวนอนบวกขึ้นมาอย่าง หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าสมมติเราบุกอยู่แล้วแรงดีดแนวตั้งแนวนอนจะไม่ค่อยส่งผลอะไรมากนะฮะและที่สำคัญคือเราได้กำไรจากตัว Marksman อยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยแบบส่งผลอะไรมากนะครับผมโอเคเนาะ ของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากพันท้ายนะครับผมแนะนำว่าเป็นส่วนของ grip หลังนะครับเป็น Granulated Grip Tape นะครับผมเพื่อเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงทำให้กระสุนเนี่ยมันกระจุกกันมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมเผื่อใครที่เจอศัตรูในระยะกลางอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้กระสุนนะครับเกาะบีบเกาะกลุ่มมากกว่าเดิมขึ้นนั่นเองนะครับผมทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยยิงได้ง่ายขึ้นเนาะโดยข้อเสียก็คือความเร็วที่ขณะเล็งจะลดลงไป สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมบอกทุกคลิปเลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องไปใส่ใจมันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตัวปืน CBR4 เนี่ยมันปรูดเดียวศัตรูแบบ กระอักกระอักเลือดตายเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความเร็วที่กระเด็นก็เลยไม่ค่อยส่งผลอะไรมากเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็คือของแต่งทั้งหมดของตัวปืน CBR4 นั่นเองนะครับผมก็มาดูสรุป status กันดีกว่านะครับสรุป status นะครับข้อดีคือเพิ่ม rate damage ไป ยี่สิบห้า นะครับความแม่นยำเมื่อเล็งยิงลดลงไปแบบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยผมก็คือแม่นยำกว่าเดิมหนึ่งในห้าเลยนะแรงดีดแนวตั้งลดเก้านะครับแรงดีดแนวนอนก็ลด เก้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเล็งยิงนะฮะเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ซูมนั่นเองนะครับผมส่วนข้อเสียนะฮะความเร็วที่ลด สองเปอร์เซ็นต์ ความเร็วที่ขณะเล็งลด เก้าเปอร์เซ็นต์ และเลเซอร์ช่วยเล็งแล้วก็ตัวตุนะซึ่ง แทบไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราเลยนะที่ส่งผลจริงๆก็มีเพียงแค่ความเร็วขึ้นที่แค่นี้นะฮะกับตัวตุนะครับผมเผื่อใครที่ยิงระยะกลางแล้วแบบหัวอาจจะเด้งได้อะไรแบบนี้นะครับโอเคนะฮะคราวนี้ถ้าสมมติใครไม่ติดกล้องเล็งผมแนะนำว่าเป็น perk นะครับ perk เนี่ยผมแนะนำเป็น fast reload kill นะครับผมแบบฆ่าศัตรูเสร็จปั๊บ reload จะไวขึ้นนะครับผมโอเคเนาะเหมาะสำหรับคนที่แบบติด reload นะครับผมแต่ถ้าสมมติใครไม่ติด reload ก็ sleight of hand ก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหาเนาะต่อไปนะครับผมเราไปลองทดสอบตัวปืนกันดีกว่านะครับอ่าว่าประสิทธิภาพตัวปืนมันเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับผมไปดูกันเลยฮะขั้นแรกนะฮะเรามาดู damage ของตัวปืนกันดีกว่านะครับ อกนะครับยี่สิบแปดนะครับผมท้องยี่สิบแปดนะครับบริเวณส่วนขายี่สิบสี่นะครับผมมือแขนไหล่ก็ยี่สิบสี่นะฮะหัวสามสิบสองนะฮะนั่นก็เท่ากับว่าถ้าท่านผู้ชมยิงโดนอกกับท้องนะครับผม สี่นัดตายนะครับฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากเลยนะยิ่งถ้าใครยิงหัวตัวแม่นๆเนี่ยปรื๊ดเดียวศัตรูหายแน่นอนนะครับและที่สำคัญคือกระสุนเนี่ยมีให้มากถึงห้าสิบนัดเลยเดียวเชียวเนี่ยสุดยอดมากนะครับต่อไปเรามาดูระยะสิบเมตรกันดีกว่านะครับ damage ยังคงเท่าเดิมนะฮะแต่ยี่สิบเมตรถ้าให้ผมเดาน่าจะลดลงแล้วนะครับผม เฮ้ย ท่านผู้ชมระยะยี่สิบเมตร damage ลดลงไปเพียงแค่หนึ่งนะฮะถือว่าใช้ได้นะครับผมในระยะยี่สิบเมตรเนี่ยยังพอยิงศัตรูได้อยู่นะเพียงแค่ว่าในเรื่องของความแม่นยำมันอาจจะแบบยากนิดนึงละมันมันอาจจะยากนิดนึงแล้วนะครับผมแต่ถ้าสมมติรับชมจริงเนี่ยก็ยังพอยิงได้อยู่นะครับโอเคนะแต่ว่าระยะที่ผมแนะนำจริงๆเนี่ยก็ประมาณสิบกว่าเมตรก็พอแล้วนะผมเนี่ยระยะประมาณนี้เนี่ยกำลังโอเคนะครับผมเนี่ยสาดศัตรูปรื้ดเดียวแล้วก็หนีไปอะไรแบบนี้นะครับมันแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมในเรื่องของการ reload นะครับก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับผมไม่ได้ช้าไม่ได้เร็วนะครับ นี่นะผมให้ประมาณกลางๆแล้วกันนะครับผมเข้าปั๊บ อ่ามันมันมันยังมันมันไม่สามารถ cancel ได้นะครับผมโอเคครับเพราะว่าตัวจำนวนกระสุนนะฮะมันจะต้อง reload ปั๊บโอเคปึกเข้าไปนะผมพูดง่ายคือตัวปืน CBR4 เนี่ยไม่สามารถ cancel reload ได้นะครับประมาณแบบว่าอ่าแบบเราซูมยิงก่อนแล้วกระสุนมันเข้าไปแล้วประมาณแบบนี้ไม่สามารถทำได้กับ CBR4 นะครับ โอเคนะครับผมก็ต่อไปนะฮะเราไปลองดูจริงกันดีกว่านะแหมคันไม้คันมือแล้วนะผมว่าพอไปใช้จริงเนี่ยจะเป็นไงกันบ้างนะครับผมไปดูกันเลยฮะโอเคครับผมก็จะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะคือถ้าสมมติท่านผู้ชมจับเวลาในการสังหารศัตรูเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามัน แป๊บเดียวนะครับผมยิ่งถ้าสมมติท่านผู้ชมยิงโดนอกเนี่ยโอ้โห เหมือนแบบอืม คือแบบมาเพื่อแบบฆ่าปืนชัดๆนะครับผมฆ่าปืนอื่นชัดๆนะครับรุนแรงมากนะครับ damage ยี่สิบแปดตรงอกนี่ไม่ใช่เล่นๆนะครับผมถ้าสมมติท่านผู้ชมแบบ ไม่ได้หันข้างให้อะไรแบบนี้เนี่ยโอ้โหโอกาสตายสูงมากเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าสมมติยิงไปโดนขาบ้างอะไรแบบนี้ก็ damage จะลดลงหน่อยนะครับ โอเคครับ ในระยะใกล้ก็ยิงแบบไม่เล็งโอเคมากนะครับถึงไม่ได้แต่งแบบยิงแบบไม่เล็งก็ตามนะครับผมแหมยังพูดไม่ทันจบเลยตายซะละ โอเคครับผมเรามาดูกันต่อนะครับ โอเคครับ โอเคโอเคครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะเรียกว่าไงดีฮะผมกำลังจะลองฝึกทำคลิปพูดคุยแล้วนะครับผมถ้าสมมติใครที่รออยู่เนี่ยกำลังมาแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับกำลังมาแล้วแน่นอนนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ผมเปิดช่อง YouTube อีกช่องแล้วนะครับผมชื่อ JUSTNATE สองจุดศูนย์ นะซึ่งช่องนี้เนี่ยจะเหมือนแบบเป็นช่องที่ลงเกม Valorant เป็นหลักนะครับผมจะเล่นเกมคอมเป็นหลักเลยนะฮะ ส่วนเกมมือถือเนี่ยก็จะเป็น JUSTNATE ธรรมดานะครับผมแยกกันไปเลยดีกว่าเนาะหรือถ้าสมมติว่า อ่าถ้าผู้ชมอยากดูแบบใน Account เดียวกันก็บอกกันมาได้นะผมแต่ที่ผมแยกไปเนี่ยเพราะว่ามันจะได้แยกหมวดหมู่ไปเลยนะครับผมหรือใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมก็จะได้ทราบเนาะแต่ว่าในรายการหลักๆก็ยังมีเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ผมก็พยายามเคลียร์แล้วนะครับผม เคลียร์ตารางแล้วแต่ว่าเรียกว่าไงฮะมันทุกครั้งที่ผมเคลียร์ตารางเสร็จมันชอบมีปัญหามาตลอดเลยนะอย่างวันนี้นะครับผมก็มีปัญหาเหมือนกันกว่าผมจะอัดคลิปได้คือประมาณสักสี่ทุ่มนะครับผมและนี่คือยังไม่รวมเวลาตัดต่ออีกนะครับผมวันนี้วันที่ผมอัดเนี่ยคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะลงวันที่ยี่สิบสองอยู่แล้วนะครับผมเวลาที่ผมจะอัดคลิปผมก็จะลงพรุ่งนี้เนาะปัญหาคือแบบ ท่านผู้ชมฮะผมจะได้นอนกี่โมงวันนี้นะครับผม <laughs> วันคืนนี้เนี่ยผมจะได้นอนไหมถามงี้ดีกว่านะท่านผู้ชมคืนนี้ผมจะได้นอนไหมให้ตายเถอะโรบินเพราะผมแบบมาอัดดึกนะครับตัดต่อก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งฮะรอ render อีกชั่วโมงหนึ่งนะเที่ยงคืนนะครับผมแม่ อ่ะสงสัยได้โดบ เอ็ม ร้อยเลย <laughs> สงสัยได้โดบ เอ็ม ร้อยห้าสิบอีกแล้วแหละแม่ ได้อะยังไงก็ได้นะผมเพราะว่าผมจะลงคลิปให้มันถี่ทุกวันนะครับผม แล้วก็รายการลองเกมก็จะ ลงแทน เฮ้ยตอนนี้ผมยังคิดว่าจะลง Call of Duty สองคลิปหรือว่าจะเอารายการลองเล่นมาด้วยนะผมซึ่งผมมีคิวรายการลองเล่นแบบเกมที่ต้องเล่นเพียบมากนะครับผมมหาศาลมากเลย <laughs> ยังไม่ได้ทำสักทีเลยท่านผู้ชม เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนผมแบบคนผัดวันประกันพรุ่งเลยนะครับผมไม่ดีนะฮะท่านผู้ชมอย่าทำแบบนั้นนะผมแต่ว่าผมไม่ได้ผัดวันประกันพรุ่งจริงๆนะท่านผู้ชมคือแบบโอ้คือผมพยายามแล้วท่านผู้ชมพยายามเคลียร์ตารางเวลาให้แบบว่างสำหรับทำวิดีโอหลายๆแบบนะครับแต่ว่าพอพอทำจริงปั๊บมันแตกต่างจากที่วางแผนเยอะระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องเรียนรู้กันไปนะครับ โอเคครับแล้วก็ในอีกเรื่องหนึ่งนะผมคือในเรื่องของ Call of Duty Mobile ใช่ไหมท่านผู้ชมจะชอบอ่าเขาเรียกว่าไงนะครับผมดูวิดีโอที่แบบเป็นการเอ้ยไม่ใช่ผมเรียบเรียงคำพูดอีกแล้ว <laughs> งงแบบบางทีใช้หลายภาษาแล้วงงนะครับผมคือบางทีเนี่ยท่านผู้ชมเอ้ยไม่ใช่โผเนี่ยผมเรียบเรียงคำพูดไม่เสร็จสักทีอ่าท่านผู้ชมชอบดูเกม Call of Duty Mobile ใช่ไหมแต่เขาเนี่ยรายการลองเล่นของผมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ไม่ใช่ Call of Duty Mobile นะผมแต่เป็นรายการลองเกมแปลกๆอ่าลองเกมแปลกๆดูบ้างนะครับผม ซึ่งคิดอยู่ว่าจะลงตอนไหนดีนะผมขั้นต่ำๆเนี่ยผมกะว่าจะลงรายการ Call of Duty Mobile คลิปหนึ่งและแน่ๆนะครับผมอาจจะ หนึ่งถึงสอง คลิปแล้วก็เป็นลองเล่นนะครับผม อีกสักคลิปหนึ่งนะครับผมดีไหมดีไหมอ่าดีไหมดีไหมอ่าถ้าผู้ชมคิดไงก็บอกกันมาได้นะครับผมผมบอกตรงว่าผมสู้ตายนะครับผมผมสู้ตายหัวชนฝาเลยนะครับผมเพื่อท่านผู้ชมทุกคนนะฮะให้มีคลิปออกมาให้ท่านผู้ชมดูเยอะๆนะครับผม อยากให้ท่านผู้ชมแบบไม่ลืมJUSTNATE ไปนะครับผม <laughs> อยากอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างค้างค้างเดินเองเฉยเลย อยากให้ท่านผู้ชมไม่ลืมJUSTNATE ไปนะครับผมฝากJUSTNATE ไว้ในอ้อมกอดดวงใจด้วยนะครับแหมพูดเสมือนแบบจะไปไหนนะครับยังอยู่นะยังอยู่นะครับผม โอเคครับผมแหมพูดไปพูดมาจบเกมซะละเฮ้ยแบบนี้ผมทำคลิปพูดคุยได้แล้วมั้งเนี่ยโอ้คุยเพลินๆเลยท่านผู้ชมโอเคครับก็สำหรับคลิปการแต่งปืน CBR4 นะฮะตะกี้เกือบพูดผิดนะครับผมก็คงจบลงไปที่เท่านี้นะฮะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยที่สำคัญนะฮะอย่าลืมนะครับผมท่านผู้ชมถ้าอยากจะสนับสนุนสมาชิกช่องนะครับผมก็จะขอบคุณมากๆเลยนะผมถ้าสมมติท่านผู้ชมซื้อมาเนี่ยขอบคุณจริงๆนะครับและที่สำคัญก็มีอีกเรื่องนึงผมฝากช่อง JUSTNATE สองจุดศูนย์ ไว้อ้อมไว้ได้ไว้ในอ้อ ไว้ในอ้อมกอดดวงใจท่านผู้ชมด้วยนะครับผมแหมตั้งสตินิดนึงนะฮะโอเคนะครับเจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะฮะบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม Adios นะบุย
でも見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。